นูริโบโทเกะ ผีแท่นบูชา นูริโบโทเกะเป็นภูตผีที่ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มผีดิบในทำเนียบผีของประเทศญี่ปุ่นเขาอะนะ โดยที่พวกมันเนี่ยก็มักจะอาศัยอยู่ในแท่นบูชาบุสึดันสำหรับสมาชิกในครอบครัวที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว และถ้าหากว่าเกิดมีผู้ใดไปเปิดประตูตู้บูชานี้ทิ้งเอาไว้ในตอนกลางค่ำกลางคืนแล้วเนี่ย นูริโบโทเกะมันก็จะทำการเลื้อยออกมาจากประตูนี้เลยละ สำหรับลักษณะทางกายภาพของนูริโบโทเกะนั้นเขาก็ว่ากันว่ามันจะมีร่างกายที่อ่อนเหลว ผิวสีดำและมีกลิ่นเหม็นฉุนอันรุนแรงเอามากๆเลยนะเพื่อนๆ ส่วนท่อนล่างของมันนะก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับปลาดุก หนำซ้ำลูกตาทั้งสองข้างของมันก็จะหลุดออกมานอกเบ้าห้อยมันลองตองแตงไหวไปไหวมา ที่เมื่อได้เห็นแล้วก็ต้องขนลุกขนพองสยองเกล้ากันไปเป็นแถบๆเลยละ นูริโบโทเกะนั้นมักจะมีนิสัยที่ชอบหลอกหลอนข่มขวัญผู้คนในครอบครัวที่เป็นเจ้าของแท่นบูชา ให้ได้พบกับความหลอนแบบที่ว่าสุดๆกันไปเลยละ โดยการที่มันเนี่ยนะจะคลานออกมาจากตู้แท่นบูชาประมาณว่าจูอ่อนยังไงอย่างนั้นเลย แล้วมันเนี่ยก็จะทำการลุกขึ้นมาเต้นรำให้เห็นกันอย่างจะๆจังๆเลยนะพี่น้อง นอกจากนี้แล้วในบางครั้งมันก็ยังหลอกมนุษย์โดยการให้คำพยากรณ์อนาคตอย่างมั่วซั่วผิดๆเพี้ยนๆอีกด้วย แต่ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งก็ตรงที่ว่านูริโบโทเกะมันจะสามารถออกมาปรากฏตัวได้ก็เฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้น ส่วนต้นกำเนิดเกิดขึ้นมาของนูริโบโทเกะนั้น ก็เกิดมาจากสาเหตุที่ว่าในบ้านเรือนของชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่นั้นนะ ก็มักจะมีตู้เอาไว้สำหรับตั้งแท่นบูชา ที่ทำขึ้นมาจากไม้ที่มีขนาดอย่างใหญ่และหรูหราเป็นที่สุดเลย ซึ่งภายในนั้นนะก็จะมีสิ่งของทางศาสนาหลายๆอย่าง ที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของจิตวิญญาณ รวมไปถึงป้ายสักการะของบรรพบุรุษทั้งหมดด้วย และตามธรรมเนียมปฏิบัติแล้วนั้น ประตูที่ว่านี้ก็จะต้องถูกปิดเอาไว้ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน เพราะเชื่อกันว่านั่นมันเป็นเสมือนกับว่าเป็นประตูไปสู่โลกของวิญญาณนั่นเอง และถ้าหากว่าเกิดเผลอเรอไปเปิดประตู ตู้แท่นบูชานี้เอาไว้มันก็จะทำให้ดวงวิญญาณบางตนบางกลุ่ม สามารถที่จะเดินทางข้ามไปมาระหว่างทั้งสองโลกได้อย่างอิสระเสรีเลยเชียว และไอ้เจ้านูริโบโทเกะก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นเสียด้วยสิ ที่มันก็จะฉกฉวยโอกาสนี้ข้ามทะลุมิติเข้ามายังโลกมนุษย์ของเราโดยประการฉะนี้แหละ ถ้าว่าถึงแม้นูริโบโทเกะจะสามารถข้ามประตูมิติเข้ามาได้ แต่มันก็ต้องกลับออกไปที่แท่นบูชาก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น ไม่งั้นโดนแดดแผดเผาผิวเสียหมดเลย ว่าเข้าไปนั่น และจากการที่นูริโบโทเกะเนี่ยมันก็ชื่นชอบในการออกมาปรากฏตัวให้เห็นกันแบบโจงครึ่มนะ ก็ทำให้วิธีการจัดการกับมันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงแค่ใช้เกลือมาเทโรยเป็นวงกลมรอบๆตัวมันเอาไว้ เท่านี้เจ้านูริโบโทเกะ มันก็ไม่สามารถกลับเข้าไปในตู้เพื่อข้ามมิติกลับสู่ภพภูมิของมันได้ และเมื่อแสงตะวันยามเช้ามาเยือนพร้อมกับเสียงไก่ขันเอกอีเอกเอกเนี่ยนะ เจ้านูริโบโทเกะมันก็จะถูกแสงแดดแผดเผาจนมาลายหายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยล่ะครับ นายท่าน